สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้จะพามารีวิวผลงานหน่อยครับท่านผู้ชม ภาพที่เห็นนั้นข้างหน้าก็จะเป็นค้างถั่วพูครับ ถั่วพูกำลังงอกเนี่ย ถั่วพูนะครับ ถัดมาก็จะเป็นถั่วฝักยาวที่เคย ถั่วฝักยาวนะครับ ที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้ มีลูกแล้วนะครับ ก็ได้พันธุ์เขียวจักรพันธ์นะครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับต้นนี้ ส่วนในนี้จะเป็นพันธุ์สิรินธรครับ งอกแล้ว ได้ลูกแล้ว เก็บไปรอบนึงแล้วครับ แต่ว่าไม่สมบูรณ์ครับ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะ แต่มันงอกขึ้นเองจากต้นพันธุ์เดิมที่มีอยู่แถวนี้นะครับ ก็จะเห็นภาพแบบนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอคือ ถือว่าเป็นผลสัมฤทธิ์แหละครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่คงจะนึกออกนะ เป็นต้นของมะละกอครับ มะละกอที่เราตอนนะครับ ตอนนั้นแดดมากเราก็เลย <coughs> ใส่สแลนปิดไว้กันแดดนะครับ ก็ถือว่ามาเปิดซะหน่อยเลยวันนี้ จะได้เห็นว่าเขาเขียวสดขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นเช่นนี้แหละ ครับ ที่เราลงดินไว้ก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้ ไปดูได้เลย ถือว่าเป็นผลสัมฤทธิ์ครับ อันนี้ก็จะได้เป็นต้นเตี้ยแล้วล่ะตอนเนี้ยนะ ตอนที่เราตอนมามีดอกอยู่ ดอกก็ยังอยู่ครับ เรามาดูต่อไปว่าจะติดลูกไหม ดอกที่ยังอยู่นี้นะครับ อันนี้เราเปิดให้เขารับแสงเต็มที่ <laughs> ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เรียนรู้จากท่านผู้รู้ในโซเชียลนี่แหละครับ ใน YouTube เราจะมาสาธิตวิธีการตอนตามแบบฉบับของตาหวังตอนหลังนะครับ ตอนนี้ให้ดูว่าเราตอนเสร็จแล้ว ดูเทคนิคการตอนต่อไปนะครับ ว่าจะทำอย่างไร ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ